เจ็ดสิบ ปีแห่งการรอคอย มหาสงครามยักษ์เหล็ก ศึกสุดท้ายแห่งเรือประจัญบานมูซาชิ ในช่วงทศวรรษที่ พันเก้าร้อยสามสิบ ที่โลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่ความตึงเครียดก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง กองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น ตระหนักถึงความเสียเปรียบอย่างหนักหน่วง เมื่อเทียบกับมหาอำนาจทางทะเลอย่างสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีกำลังการผลิตทางอุตสาหกรรมที่เหนือกว่า สามารถสร้างเรือรบจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว ญี่ปุ่นจึงหันมาพึ่งพาคุณภาพแทนปริมาณ โดยริเริ่มโครงการลับสุดยอดในการสร้างเรือประจัญบานชั้นยามาโตะ ซึ่งถูกออกแบบให้เป็นยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลที่ไม่มีใครเทียบเคียงได้ เรือเหล่านี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงคราม แต่เป็นสัญลักษณ์ของความทะเยอทะยาน และความภาคภูมิใจของชาติญี่ปุ่น ที่ต้องการครองเป็นเจ้าแห่งมหาสมุทรแปซิฟิก โครงการนี้เริ่มต้นจากแนวคิดของนายพลเรืออิโซโรกุ ยามาโมโตะ และเหล่านักออกแบบเรือชั้นนำของญี่ปุ่น ซึ่งมองเห็นว่าการแข่งขันด้านจำนวนเรือกับอเมริกาเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทางออกคือการสร้าง Super Battleship ที่มีขนาดมหึมา น้ำหนักกว่า เจ็ดหมื่น ตัน ยาวกว่า สองร้อยหกสิบ เมตร และติดตั้งปืนใหญ่ขนาด สิบแปดจุดหนึ่ง นิ้ว ที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การรบทางทะเล ปืนเหล่านี้สามารถยิงกระสุนหนักกว่า พันสี่ร้อย กิโลกรัม ได้ไกลถึง สี่สิบ กิโลเมตร ทำให้เรือลำเดียวสามารถต่อกรกับกองเรือศัตรูหลายลำพร้อมกันได้อย่างน่ากลัว การก่อสร้างถูกปกปิดอย่างมิดชิดในอู่ต่อเรือที่เมืองคุเรและนางาซากิ โดยใช้เหล็กกล้าคุณภาพสูง และเทคโนโลยีล่าสุด เพื่อให้เรือเหล่านี้กลายเป็นป้อมปราการลอยน้ำที่แทบจะทำลายไม่ได้ เรือยามาโตะลำแรกถูกต่อขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ตามด้วยเรือลำที่ สอง มูซาชิ ซึ่งเข้าประจำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง มูซาชิถูกตั้งชื่อตามนักรบซามูไรในตำนาน สะท้อนจิตวิญญาณนักรบของญี่ปุ่น ที่หวังจะใช้มันพลิกเกมสงคราม เรือลำนี้มีลูกเรือกว่า สองพันห้าร้อย คน และระบบป้องกันที่หนาแน่นด้วยเกราะเหล็กหนาถึง หกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ซึ่งสามารถต้านทานการโจมตีจากระเบิดและทอร์ปิโดได้ดีเยี่ยม ในช่วงแรกของสงคราม มูซาชิถูกส่งไปยังแนวรบแปซิฟิก เพื่อสนับสนุนการรุกรานของญี่ปุ่น แต่ความจริงอันโหดร้ายของสงครามสมัยใหม่กำลังจะเผยโฉมให้เห็น เมื่อเครื่องบินรบและเรือบรรทุกเครื่องบิน กลายเป็นอาวุธหลักแทนเรือประจัญบานแบบดั้งเดิม
ในเงามืดของอู่ต่อเรือมิตซูบิชิในเมืองนางาซากิ ญี่ปุ่น การสร้างเรือรบยักษ์ใหญ่ที่ชื่อมูซาชิ ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบเชียบในปีคศ พันเก้าร้อยสามสิบแปด โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อปกปิดทุกอย่างจากสายตาของโลกภายนอก ชื่อของมันถูกตั้งตามแคว้นโบราณของญี่ปุ่น ซึ่งสะท้อนถึงความภาคภูมิใจในประวัติศาสตร์ชาติ แต่เบื้องหลังคือความลับสุดยอดที่ทำให้การก่อสร้างนี้ กลายเป็นหนึ่งในปฏิบัติการปกปิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคสงคราม ลองนึกภาพบรรยากาศในอู่ต่อเรือแห่งนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ช่างฝีมือและวิศวกรจำนวนมาก ถูกเรียกตัวมาอย่างลึกลับ พวกเขาทำงานภายใต้คำสั่งเข้มงวด ที่ห้ามเปิดเผยรายละเอียดใด ๆ แม้แต่กับครอบครัว กระดูกงูของเรือ ซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานแรกสุด ถูกวางลงท่ามกลางความเงียบสงัด โดยมีรั้วล้อมรอบสูงใหญ่ และยามเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อป้องกันไม่ให้ข่าวรั่วไหลไปยังชาติศัตรู อย่างสหรัฐอเมริกาหรืออังกฤษ ความลับนี้ถูกปกป้องด้วยมาตรการสุดขีด เช่น การใช้ชื่อรหัสแทนชื่อจริง การห้ามถ่ายภาพ และแม้แต่การสร้างกำแพงหลอก เพื่อบดบังขนาดที่แท้จริงของเรือ ซึ่งถูกออกแบบให้เป็นเรือรบที่ใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยปืนใหญ่ขนาด สิบแปดจุดหนึ่ง นิ้ว ที่สามารถทำลายเป้าหมายจากระยะไกลหลายสิบกิโลเมตร ในขณะที่โลกกำลังเคลื่อนเข้าสู่ความขัดแย้ง ชาวญี่ปุ่นเหล่านี้ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ท่ามกลางเสียงค้อนทุบเหล็ก และกลิ่นโลหะร้อนระอุ โดยรู้ดีว่าความสำเร็จของมูซาชิอาจพลิกโฉมหน้าของสงครามโลกครั้งที่สอง กระบวนการสร้างดำเนินไปอย่างลับๆล่อๆ นานกว่า สอง ปี พนักงานทุกคนต้องผ่านการตรวจสอบประวัติอย่างละเอียด และเอกสารทั้งหมดถูกเก็บไว้ในห้องนิรภัยที่เข้าถึงได้เฉพาะผู้บังคับบัญชาระดับสูงเท่านั้น มีเรื่องเล่าขานกันว่า ครั้งหนึ่ง สายลับต่างชาติพยายามแทรกซึมเข้าไป แต่ถูกจับได้ทันทีทำให้ทางการญี่ปุ่นยกระดับความปลอดภัยยิ่งขึ้น โดยใช้เครื่องบินลาดตระเวน และเครือข่ายข่าวกรองเพื่อสอดส่องบริเวณรอบอู่ ในที่สุด วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ เรือมูซาชิ ปล่อยลงน้ำครั้งแรกท่ามกลางพิธีกรรมที่เงียบเชียบ และมีผู้เข้าร่วมเพียงหย่อมเดียว เพื่อหลีกเลี่ยงการดึงดูดความสนใจ เรือลำนี้ซึ่งมีความยาวกว่า สองร้อยหกสิบสาม เมตร และน้ำหนักบรรทุกราว เจ็ดหมื่นสี่พัน ตัน ถูกปกปิดขนาดและอาวุธไว้อย่างแนบเนียน จนกระทั่งมันพร้อมรบเต็มรูปแบบ หลังจากนั้นอีกเกือบ สอง ปี การติดตั้งระบบอาวุธและเครื่องยนต์ได้เสร็จสิ้น และเรือมูซาชิเข้าประจำการอย่างเป็นทางการ ในวันที่ ห้า สิงหาคม คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสอง ขณะที่ไฟสงครามโลกครั้งที่สองกำลังลุกลามไปทั่วแปซิฟิก มันถูกส่งไปยังกองเรือจักรวรรดิญี่ปุ่นทันที โดยยังคงรักษาความลับเกี่ยวกับขีดความสามารถที่แท้จริงไว้ เพื่อใช้เป็นอาวุธลับในการต่อกรกับฝ่ายสัมพันธมิตร แต่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่นี้คือเรื่องราวของมนุษย์ธรรมดาที่อุทิศชีวิตให้กับภารกิจลับสุดยอด ซึ่งสุดท้ายเรือลำนี้ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ทั้งของความทะเยอทะยาน และความสูญเสียในสงครามที่โหดร้าย
ในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ของมหาสมุทรแปซิฟิก ยุคสมัยที่สงครามโลกครั้งที่สองกำลังคุกรุ่น เรือรบมูซาชิปรากฏตัวขึ้นราวกับยักษ์ใหญ่จากตำนานโบราณ มันคือหนึ่งในเรือประจันบานที่ยิ่งใหญ่และทรงพลังที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างสรรค์ ด้วยขนาดมหึมาที่ทำให้ทุกสิ่งรอบข้างดูเล็กจ้อย ระหว่างขับน้ำเมื่อบรรทุกเต็มที่สูงถึง เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยเก้า ตัน และความยาวที่ยืดยาวถึง สองร้อยหกสิบสาม เมตร ทำให้มูซาชิไม่ต่างจากป้อมปราการลอยน้ำที่เคลื่อนไหวได้อย่างสง่างาม ท่ามกลางคลื่นลมที่โหมกระหน่ำ เรือลำนี้แผ่ขยายอำนาจราวกับปราสาทเหล็กกล้าที่ลอยฟ่องอยู่เหนือผิวน้ำ ผนังเหล็กหนาหนักปกป้องลูกเรือจำนวนมากภายใน ขณะที่โครงสร้างอันแข็งแกร่งต้านทานกระสุนปืนและตอร์ปิโดจากศัตรูได้อย่างน่าอัศจรรย์ มันถูกสร้างขึ้นในอู่ต่อเรือลับของญี่ปุ่น ด้วยวิศวกรรมที่ล้ำสมัยในยุคนั้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ของกองทัพเรือจักรวรรดิญี่ปุ่น คู่แฝดกับเรือยามาโตะที่โด่งดังไม่แพ้กัน มูซาชิแล่นออกทะเลครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าสี่สอง ราวกับเทพเจ้าแห่งสงครามที่ตื่นจากการหลับใหล ลูกเรือบนเรือต่างรู้สึกถึงพลังอำนาจที่แผ่ซ่าน เมื่อมองไปยังปืนใหญ่ขนาดยักษ์ที่ติดตั้งอยู่บนดาดฟ้า อำนาจการยิงของมูซาชิคือสิ่งที่ไร้เทียมทานอย่างแท้จริง อาวุธหลักคือปืนใหญ่ขนาด สี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร หรือ สิบแปดจุดหนึ่ง นิ้ว จำนวน เก้า กระบอก ซึ่งเป็นปืนเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกณขณะนั้น แต่ละกระบอกสามารถยิงกระสุนหนักกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัม ได้ไกลถึง สี่สิบสอง กิโลเมตร เสียงคำรามของปืนเหล่านี้ดังกึกก้องราวกับฟ้าผ่า สั่นสะเทือนผืนน้ำและท้องฟ้า ทำให้ศัตรูหวาดกลัวก่อนที่กระสุนจะพุ่งถึงเป้าหมาย เมื่อมูซาชิเข้าปะทะในยุทธนาวี เรือศัตรูที่เล็กกว่าจะถูกฉีกขาดด้วยพลังทำลายล้างที่มหาศาล ปืนเหล่านี้ไม่เพียงแต่ใหญ่โต แต่ยังแม่นยำด้วยระบบควบคุมไฟที่ทันสมัย ผสานกับปืนรองอีกนับร้อยกระบอก และระบบป้องกันทางอากาศ ทำให้มูซาชิกลายเป็นเครื่องจักรสังหารที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าความยิ่งใหญ่เช่นนี้ก็มาพร้อมกับชะตากรรมอันโหดร้าย ในยุทธการที่อ่าวเลเต้ ปี หนึ่งเก้าสี่สี่ มูซาชิถูกโจมตีอย่างหนักหน่วงจากเครื่องบินรบอเมริกัน ถูกตอร์ปิโดและระเบิดถล่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดป้อมปราการลอยน้ำลำนี้ก็จมลงสู่ก้นทะเล พร้อมกับลูกเรือกว่า หนึ่งพัน นาย แต่ตำนานของมันยังคงเล่าขานว่าเคยเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจที่ไม่มีใครเทียบได้ในท้องทะเล
เรือรบยักษ์ใหญ่ลำนี้แล่นฝ่าพายุสงครามด้วยความมั่นคง ดังภูผาเหล็ก เกราะป้องกันที่หุ้มห่อตัวเรือถูกหล่อหลอมมาด้วยเหล็กกล้าที่แข็งแกร่งที่สุด ออกแบบมาเพื่อต้านทานการโจมตีที่รุนแรงที่สุดจากศัตรู ไม่ว่าจะเป็นกระสุนปืนใหญ่หรือตอร์ปิโดที่พุ่งตรงเข้ามา โดยเฉพาะบริเวณหน้าป้อมปืนที่หนาถึง หกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร มันเคยปกป้องลูกเรือจากลูกระเบิดที่ระดมยิงอย่างไม่ยั้ง คล้ายกับอัศวินในชุดเกราะที่ไม่เคยหวั่นไหว แม้ดาบฟันลงมาหนักหน่วงเพียงใด ท่ามกลางการไล่ล่าที่ตึงเครียด เรือลำนี้ยังพุ่งทะยานด้วยความเร็วสูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ดจุดสี่หก นอต หรือราว ห้าสิบจุดแปดหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ราวกับม้าศึกที่วิ่งฝ่าทุ่งรบโดยไม่เหน็ดเหนื่อย มันเคยหลบหนีจากฝูงเรือศัตรูที่ไล่ตามอย่างกระชั้นชิด แล่นผ่านหมอกหนาและคลื่นสูง เพื่อนำพาชัยชนะกลับมายังฝั่ง ขณะที่พิสัยการเดินทางอันกว้างไกลทำให้มันสามารถลาดตระเวนข้ามมหาสมุทรได้ โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงบ่อยครั้ง สร้างความหวั่นเกรงให้กับกองเรือฝ่ายตรงข้ามที่ไม่อาจคาดเดาการเคลื่อนไหวได้ และบนดาดฟ้าของมันยังมีหน่วยบินประจำเรือที่พร้อมรบเสมอ สามารถบรรทุกเครื่องบินทุ่นน้ำขึ้น เพื่อลาดตระเวนได้ถึง เจ็ด ลำ แต่ละลำถูกปล่อยออกไป ราวกับนกอินทรีที่โผบินสำรวจขอบฟ้านำข้อมูลล้ำค่ากลับมาให้กัปตัน เช่นเดียวกับครั้งหนึ่งที่เครื่องบินเหล่านี้ค้นพบขบวนเรือศัตรูซ่อนตัวอยู่ในหมู่เกาะทำให้เรือยักษ์ใหญ่ลำนี้สามารถโจมตีได้อย่างแม่นยำก่อนที่ศัตรูจะรู้ตัว เรื่องราวของมันจึงกลายเป็นตำนานแห่งท้องทะเลที่เล่าขานถึงความแข็งแกร่ง ความรวดเร็ว และสายตาที่มองเห็นไกลโพ้น
หลังจากเข้าประจำการ เรือรบมูซาชิได้ก้าวขึ้นสู่บทบาทเรือธงแห่งกองเรือผสมแห่งกองทัพเรือญี่ปุ่น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก โดยทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ ภายใต้การนำของพลเรือเอกอิโซโรกุ ยามาโมโตะ และต่อมาคือพลเรือเอกมิเนอิจิ โคงะ แม้จะถูกออกแบบมาเพื่อเป็นยักษ์ใหญ่แห่งท้องทะเลที่มีศักยภาพมหาศาล แต่ชีวิตของมูซาชิส่วนใหญ่กลับถูกจำกัดอยู่กับการจอดทอดสมอในฐานทัพหลัก เพื่อรอคอยช่วงเวลาชี้ขาดในสงคราม ในช่วงต้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ท่ามกลางความขัดแย้งที่แผ่ขยายไปทั่วมหาสมุทรแปซิฟิก เรือรบมูซาชิ ซึ่งเป็นพี่น้องกับยามาโตะ ได้รับเกียรติยศสูงสุดในการเป็นเรือธงของกองเรือผสม กองกำลังหลักของญี่ปุ่นที่รวมเรือรบหลากหลายประเภทเข้าด้วยกัน พลเรือเอกอิโซโรกุ ยามาโมโตะ ผู้บัญชาการสูงสุดที่มีชื่อเสียงจากการโจมตีเพิร์ลฮาร์เบอร์ ได้เลือกมูซาชิเป็นฐานที่มั่นเคลื่อนที่ของเขา เรือลำนี้ไม่ใช่แค่ยานรบ แต่เป็นเหมือนปราสาทลอยน้ำที่เต็มเปี่ยมด้วยเทคโนโลยีชั้นสูง ปืนใหญ่ขนาดยักษ์ และห้องประชุมยุทธศาสตร์ที่สามารถกำหนดชะตากรรมของสงครามได้ มูซาชิล่องแล่นไปยังฐานทัพทรู ซึ่งเป็นเกาะปะการังห่างไกลในมหาสมุทรแปซิฟิก ที่นั่นมันจอดทอดสมออยู่ท่ามกลางฝูงเรืออื่นๆ รอคอยคำสั่งที่จะพุ่งทะยานเข้าสู่สมรภูมิ แต่คำสั่งนั้นกลับไม่ค่อยมาถึง ยามาโมโตะมองมูซาชิเป็นกำลังรบชี้ขาดที่ต้องเก็บรักษาไว้สำหรับการปะทะครั้งใหญ่ ไม่ใช่เพื่อการรบเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจทำให้มันเสียหายก่อนเวลาอันควร ลูกเรือบนมูซาชิซึ่งมีจำนวนมากกว่า สองพัน คน ใช้เวลาส่วนใหญ่กับการฝึกซ้อม ซ่อมบำรุง และเฝ้าระวังภัยจากอากาศ ขณะที่สงครามรอบตัวพวกเขารุนแรงขึ้นทุกวัน เมื่อยามาโมโตะเสียชีวิตในเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก จากการถูกเครื่องบินศัตรูยิงตก หน้าที่บัญชาการตกเป็นของพลเรือเอกมิเนเอจิโคงะ ผู้สืบทอดตำแหน่ง มูซาชิยังคงดำรงบทบาทเรือธงต่อไป แต่ชะตากรรมของมันยังคงวนเวียนอยู่กับการจอดนิ่งๆ มันถูกย้ายไปยังฐานทัพคูเระในญี่ปุ่น ซึ่งเป็นอู่ต่อเรือหลักที่เต็มไปด้วยความคึกคักของการเตรียมรบ ที่นั่น มูซาชิได้รับการติดตั้งอุปกรณ์ใหม่ๆ เพื่อเพิ่มพลังป้องกัน แต่แทนที่จะถูกส่งไปรบ มันกลับถูกเก็บไว้เป็นสมบัติล้ำค่า ที่ญี่ปุ่นหวังจะใช้ในยุทธการชี้ขาดที่จะพลิกสถานการณ์สงคราม ลูกเรือบางคนเล่าว่าการจอดทอดสมอนานๆทำให้เกิดความเบื่อหน่ายและความกังวล พวกเขารู้ดีถึงศักยภาพของเรือลำนี้ที่สามารถยิงปืนใหญ่ได้ไกลกว่า สี่สิบ กิโลเมตร และมีเกราะหนาที่ทนทานต่อการโจมตี แต่โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองกลับถูกจำกัด ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มูซาชิถูกย้ายไปบรูไน ซึ่งเป็นฐานทัพน้ำมันสำคัญในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่นั่นมันจอดอยู่ท่ามกลางป่าดงดิบและทะเลร้อนชื้น รอคอยการบุกของฝ่ายสัมพันธมิตรที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ การรบจริงๆ ที่มูซาชิได้มีส่วนร่วมนั้นมีน้อยมาก เช่นการสนับสนุนทางไกลในบางปฏิบัติการ แต่ส่วนใหญ่มันคือสัญลักษณ์ของความหวังที่ถูกเก็บงำไว้ จนกระทั่งถึงยุทธนาวีเลเต้กาฟในเดือนตุลาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นการปะทะครั้งสุดท้ายที่มูซาชิได้แสดงพลังอย่างเต็มที่ ก่อนจะจมลงสู่ก้นทะเลพร้อมกับความฝันของจักรวรรดิญี่ปุ่น การเป็นเรือธงที่ถูกเก็บไว้เช่นนี้ทำให้มูซาชิกลายเป็นตำนานของเรือรบที่ยิ่งใหญ่ แต่ถูกจำกัดด้วยกลยุทธ์ทางยุทธศาสตร์ สะท้อนถึงความขัดแย้งระหว่างศักยภาพและความเป็นจริงในสงครามโลกครั้งที่สอง
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม คศ หนึ่ง หนึ่งเก้าสี่สี่ ท่ามกลางสมรภูมิทะเลที่ดุเดือดของสงครามโลกครั้งที่สอง เรือประจันบานมูซาชิ ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่แห่งกองทัพเรือญี่ปุ่น ได้พบจุดจบอันน่าทึ่งในทะเลซิบูยัน ขณะที่มันกำลังนำทัพมุ่งสู่การสกัดกั้นกองกำลังสัมพันธมิตรที่ฟิลิปปินส์ ลองนึกภาพทะเลซิบูยันที่กว้างใหญ่ไพศาล คลื่นลมสงบแต่ซ่อนความตายไว้เบื้องลึก กองเรือญี่ปุ่นภายใต้การนำของเรือมูซาชิกำลังแล่นฝ่าคลื่นเพื่อปฏิบัติภารกิจสำคัญในยุทธนาวีที่อ่าวเลเต้ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในสมรภูมิทางทะเลที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เรือมูซาชิไม่ใช่แค่เรือรบธรรมดา มันคือสัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่แห่งจักรวรรดิญี่ปุ่น ด้วยขนาดมหึมาที่มีความยาวกว่า สองร้อยหกสิบสาม เมตร น้ำหนักกว่า เจ็ดหมื่น ตัน และเกราะป้องกันที่หนาแน่นจนเชื่อกันว่าอึดทนต่อการโจมตีใดๆ แต่ในวันนั้นโชคชะตาได้พลิกผัน เมื่อกองเรือถูกตรวจพบโดยเครื่องบินลาดตระเวนของสหรัฐ ที่ส่งสัญญาณเตือนไปยังฝูงบินจากเรือบรรทุกเครื่องบินอย่าง ยู เอส เอส Enterprise และ ยู เอส เอส Intrepid การโจมตีเริ่มต้นขึ้นราวกับพายุฝนฟ้าคะนองที่ไม่มีวันสิ้นสุด ฝูงบินอเมริกันพุ่งทะยานลงมาจากฟากฟ้า ระลอกแรกนำโดยเครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดและทิ้งระเบิด ที่มุ่งตรงสู่มูซาชิ ซึ่งถูกเลือกให้เป็นเป้าหมายหลัก เพราะขนาดและความสำคัญของมัน ลูกเรือบนเรือมูซาชิต่อสู้อย่างสุดกำลัง ปืนใหญ่ต่ออากาศยานยิงสวนขึ้นไปไม่ขาดสลาย แต่ความเหนือชั้นทางอากาศของฝ่ายสัมพันธมิตรนั้นไม่อาจต้านทานได้ ตอร์ปิโดลูกแรกพุ่งทะลุเกราะด้านข้างเรือ ตามด้วยระเบิดที่ถล่มลงมาจากเบื้องบน คาดการณ์ว่ามูซาชิถูกโจมตีด้วยตอร์ปิโดถึง สิบเก้า ลูก และระเบิดอีก สิบเจ็ด ลูก การระเบิดแต่ละครั้งสั่นสะเทือนโครงสร้างเหล็กกล้าอย่างรุนแรง น้ำทะลักเข้ามาผ่านรูโหว่ที่ถูกเจาะทะลุ ลูกเรือวิ่งวุ่นเพื่ออุดรอยรั่วและสูบน้ำออก แต่ความเสียหายนั้นหนักหน่วงเกินกว่าจะควบคุมได้ พลเรือตรีโทชิฮิระอินิงูจิ ผู้บังคับการเรือ ยืนหยัดบนสะพานบัญชาการด้วยความมุ่งมั่น เขาสั่งการให้ลูกเรือพยายามรักษาสมดุล โดยปล่อยน้ำเข้าอีกฝั่งของเรือ เพื่อไม่ให้มันเอียงล้ม แต่ทุกความพยายามนั้นไร้ผล หัวเรือเริ่มจมลงช้าๆ ท่ามกลางควันไฟและเสียงระเบิดที่ดังกึกก้อง
ทะเลซิบูยันกลายเป็นเวทีแห่งความสิ้นหวัง ลูกเรือหลายคนได้รับบาดเจ็บ บางคนเสียชีวิตทันทีจากแรงระเบิด ในที่สุดเมื่อเห็นว่าไม่มีทางรอด อินิงูจิได้ออกคำสั่งสละเรือใหญ่ ให้ลูกเรือหนีเอาชีวิตรอด แต่ตัวเขาเองเลือกที่จะยืนหยัดเคียงข้างเรือรัก ตามประเพณีของนักรบซามูไรที่ไม่ยอมแพ้ เขายืนนิ่งขณะที่มูซาชิพลิกคว่ำอย่างช้าๆ น้ำทะเลกลืนกินยักษ์ใหญ่ลำนี้ลงสู่ก้นทะเลลึกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันนั้นเอง การอับปางของมูซาชิไม่เพียงปิดฉากเรือประจันบานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดลำหนึ่งของโลก แต่ยังเป็นสัญญาณบอกจุดจบของยุทธนาวีแบบดั้งเดิมในสงครามโลกครั้งที่สอง หลังจากนั้นกองทัพเรือญี่ปุ่นสูญเสียความเหนือชั้นในทะเลแปซิฟิกอย่างสิ้นเชิง ทิ้งไว้เพียงตำนานและซากเรือที่หลับไหลใต้ทะเลซิบูยัน ซึ่งต่อมาได้รับการค้นพบและสำรวจโดยนักดำน้ำและนักประวัติศาสตร์ เพื่อเตือนใจถึงความโหดร้ายของสงคราม และความไม่แน่นอนของชัยชนะ